สวัสดีครับทุกคนยินดี ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ ไม่ใช่สิเข้าสู่ช่องนิคกี้จะเที่ยวนะครับโอ้ไม่ได้ทำคลิปมานานพอสมควรนะก็พูดถูกๆผิดๆละแค่เปิดคลิปก็ยัง ตะกุกตะกักแล้วนะครับวันนี้ นิกจะมาทำคลิป การออกทัวร์นะครับซึ่งงานทัวร์นะครับก็เป็นอีก งานหนึ่งนะครับที่นิกทำนะครับนอกจากร้านกาแฟนะครับที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับซึ่งวันนี้นิกเปิดร้านครึ่งวันนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยตอนจริงๆตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วนะครับนี่ก็จะเดินทางไปที่มหาสารคามนะครับไปที่บริษัททัวร์เพื่อที่จะ ออกงานทัวร์นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะเพราะว่ามีสมาชิกที่จะเดินทางนะครับไปเที่ยวที่กาญจนบุรี นะครับก็จะไปรับลูกทัวร์ประมาณ 2 ทุ่มนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรีบนะครับเก็บกระเป๋านะครับเตรียมของเพื่อที่จะไปออกทัวร์นะครับไปทำงานในทริปนี้นะครับก็จะพาทุกคนไปดูว่าการทำงานนะครับหรือว่า ในการออกทัวร์เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะไปทำอะไรบ้าง นะครับก็จริงๆแล้วบรรยากาศตอนนี้คือต้องดูด้านหลังว่า มันมืดมากมันครึ้มมากอ๋อย้อนแสงนะครับมันมืดมันครึ้มมากก็คือฝนจะตกนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราต้องรีบแว้นไปเพราะว่า นี่นะ ต้องแว้นมอไซค์ไปโอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่มหาสารคามครับ
A few moments later.
จ๊ะเอทุกคนมาแล้วนะครับตอนนี้นี่ก็ขับรถมาถึงสำนักงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่อยู่ข้างหลังนี่เลยนะก็อย่างแรกนะที่มาถึงปุ๊บเก็บของเสร็จแล้ว อย่างแรกที่สำคัญนะครับก็คือเราจะไปตรวจ ATK กันครับ ว่าปลอดเชื้อก่อนเดินทางหรือเปล่านะเพราะว่าเราจะไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เขาก็มีการเช็คนะครับว่าคนที่เดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยวไปที่พักนะครับปลอดเชื้อหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปตรวจ ATK กัน โอเคนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ประชุม เตรียมความพร้อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวรอรถบัส มานะแล้วเราก็จะขึ้นรถบัสเก็บของ สัมภาระแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปรับลูกค้ากันที่ อำเภอน้ำพองกัน นะครับ
A few moments later.
ทุกคนนะตอนนี้เป็นเวลา 01:45 น.นะครับ ก็พาลูกค้า ทั้ง3บัสมาจอดอยู่ที่ปั๊มปตท.อาทิตย์ไฮเวย์นะครับ ก่อนเข้าโคราช ก็พาลูกค้าเข้าห้องน้ำนั่นแหละ เนาะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อครับ ไปที่กาญจนบุรี การบริการบนรถ ก็ เสิร์ฟน้ำครับ นะแล้วก็ ให้ลูกค้าได้พักผ่อนนะก็มีร้องเพลงบ้าง แล้วก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยว ก็คงจะพักผ่อนกันแล้วมั้งน่าจะ 2:00 แล้วนะจะได้พักผ่อนกันไปถึงนู่น ถึงกาญจนบุรีน่าจะ 7-8 โมงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลย
A few moments later.
Morning ยามเช้าครับตอนนี้เรามาถึงที่ ศูนย์อาหารแม่บัวคำแล้วนะครับ ก็มาถึงศูนย์อาหารกาญจนบุรีนะ พาลูกค้า มาทำธุระส่วนตัวนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ปล่อยให้ลูกค้าเข้าไปทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วก็มารอแจกคูปองอาหารนะครับ ตรงหน้าทางเข้าตรงนี้ นะเห็นไหมนะ แล้วก็ลูกค้ากำลังแต่งตัวกันอยู่นะ จริงๆ ก็บัส สองบัสมาถึงก่อนเรานะครับ ก็ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยเข้าไปทานอาหารแล้วนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวรอแจกคูปองเสร็จแล้วก็เดี๋ยว จะไป ทำธุระส่วนตัวบ้างนะเพราะว่าให้ลูกค้าเข้าไปก่อนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปทานข้าวด้านในนะครับ รับประทานอาหารกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเลือกเมนูอาหารหาอะไรกินดีกว่าเนาะ เอาตอนนี้นะทุกคนคือภาพมันตัดมากเลยก็คือเมื่อกี้เราอยู่ที่ศูนย์อาหารใช่ไหม เสร็จแล้วก็เราไปดูแลลูกค้าแล้วแหละทีนี้ไปดูแลลูกค้าจะให้ลูกค้ากินข้าวอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็พาลูกค้าขึ้นรถ ซึ่งตอนนี้ครับ นี่ได้เดิน ทำ <laughs> ไมถึงได้เดิน ก็คือ เราจะเดินทางจากศูนย์อาหารนะไปที่ท่องเที่ยวก็คือ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับพาลูกค้าไปถ่ายรูป แต่ว่านิกไม่ได้ไปนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารอบนี้มา3บัสนะครับ มีโปรแกรมที่จะพาลูกค้าไปนั่งรถไฟด้วย เพราะฉะนั้นนี้ก็เลยต้อง มารอนะครับที่สถานีรถไฟ นะก็คือให้ลูกค้าเนี่ย ไปถ่ายรูปไปเที่ยวที่สะพานข้ามแม่น้ำแควก่อนแล้วนิกมาซื้อตั๋วรถไฟรอนะครับเพราะว่าการซื้อตั๋วรถไฟเนี่ย คือต้องใช้เอกสารนะครับบัตรประชาชน ในการยื่นซื้อนะครับ แล้วเรามาเป็นกรุ๊ปนะครับ ก็คือต้องมีเอกสารหลายอย่าง เพื่อที่จะยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ออกตั๋วรถไฟให้เรา ก็เลยต้องใช้เวลานะครับ ก็คือนี้ต้องมาก่อนมา standby รอนะ สำหรับนักท่องเที่ยวก็ให้น้องๆ ให้ทีมงานของวิเศษรักทัวร์ไปดูแล นะครับ แล้วก็หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วนะก็จะมา ขึ้นรถที่นี่นะครับสถานีรถไฟกาญจนบุรี ซึ่ง เวลาที่รถไฟออกครับก็คือ 10:45นะครับ โดยประมาณ แต่ก็ต้องมาถึงก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีรถไฟกาญจนบุรีนะไหนล่ะ ไหนว่า นี่แหละนั่นแหละ นะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปติดต่อก่อนนะ แล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในตัวของสถานีรถไฟกาญจนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เมื่อสักครู่นี้ซื้อตั๋วนะครับเป็นตั๋วกรุ๊ปนะครับ เพราะว่าเรามากันเยอะนะก็คือแต่จริงๆหลักฐานต้องใช้ก็คือต้องใช้บัตรประชาชนนะครับ ของทุกท่านเลย ในการกรอกข้อมูลนะครับ แต่ถ้ามากันกรุ๊ปย่อยนะครับทุกท่านต้องยื่นบัตรประชาชน ให้เสียบเข้าเครื่องสมาร์ทการ์ดนะครับ แต่เรามาเป็นกรุ๊ปใหญ่ เราอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ คือพิมพ์เลข 13 หลักนะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ ต้องมีที่อยู่เบอร์ติดต่อด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเด็กนะครับ ต้องระบุอายุด้วยนะครับ ที่เป็นเด็กชายนะครับ ระบุอายุเพื่อ ราคาของตั๋วจะไม่เท่ากันกับของผู้ใหญ่นะครับ ก็ตอนนี้ก็มารอ อยู่ตรงนี้นะสถานี รถไฟกาญจนบุรีนะครับผม ก็ตอนนี้ 10:10 นะเดี๋ยวอีกสักหน่อย นะครับ ทาง ทีมงานก็จะมานะครับ เราก็จะไปลงกันที่ สถานีถ้ำกระแส นะครับ ดู บรรยากาศนะครับ ก็ วันนี้อากาศดีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราดูบรรยากาศในสถานีรถไฟสักครู่หนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวไปรอขึ้นรถไฟกันนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเราก็ลงมาจากรถไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับกำลังพาลูกค้านะที่อยู่ด้านหลังกำลังเดินมาเรื่อยๆ นะครับ เพื่อที่จะมารอขึ้นรถบัสนะครับ แล้วเราจะเดินทางต่อไปที่ เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ตอนนี้จริงๆเราลงรถไฟเสร็จเนี่ยก็จะมีที่ซื้อของฝากเยอะแยะนะครับ แล้วก็ ให้ลูกค้าไปซื้อของฝากก่อนขึ้นรถนะครับ นะ รถไฟขบวนที่เรานั่งมานะครับ ก็ออกไปแล้ว แล้วก็ลูกค้าเรากำลังมานะครับ ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงที่พักแล้วนะก็ ลูกค้ารอที่จะขึ้นรถรางนะครับ ที่อยู่ตรงนั้นนะฮะ จำนวนมากเลยนะครับ ก็ต้องรอไปก่อนนะค่อยๆหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะครับ เดี๋ยวขึ้นรถรางแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะว่าขึ้นเข้าที่พัก บรรยากาศจะเป็นยังไงนะ มาถึงที่พักริมฝั่งแล้วนะ ก็พอมาถึงแล้วนะครับ ก็ ต้องมาลงทะเบียนนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรอาคาร เนาะอาคารลงทะเบียนของโรงแรมนะครับจุดนี้แล้วก็มอบเอกสารนะครับการตรวจ ATK นะครับแล้วก็เอกสารการฉีดวัคซีนนะครับ2 เข็มขึ้นไป นะครับยื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งเราเตรียมมาเรียบร้อยก็คือรวดเร็วมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ กลับไปรอขึ้นเรือกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พักนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ด้วยสมาชิกเรามากันเยอะนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถ พาลูกค้าเราไปแพเปียกได้ครบนะครับ เพราะว่า ด้วยเวลาที่กระชับนะครับ ก็คือ 4 โมงตรงเป๊ะนะครับ แพเปียกก็มารับ ก็ส่วนมากได้ไปครับ ก็จะมีไม่ได้ไปอยู่ประมาณสัก10 กว่าคนนะก็รวมทั้งนิกเองด้วย นะที่ไปไม่ทัน นะครับ ก็ได้มาเคลียร์เอกสารได้มาอะไรหลายๆอย่าง นะครับ ได้มาเตรียม งานเลี้ยงด้วยนะ แล้วตอนนี้ก็ ให้พาทุกท่านนะครับดูบรรยากาศ นะครับ อันเงียบสงบเพราะว่าทุกคนไปล่องแพเปียกกันหมดแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้นี่ก็คงต้องเข้าไปทำธุระส่วนตัวนะครับ ไปอาบน้ำไปเตรียมตัวไปเปลี่ยนชุดนะครับ เพื่อที่จะรอจัดงานเลี้ยงในช่วงเย็นนี้โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วงงานเลี้ยงนะครับ อ่ะนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยเตรียม ของที่จะไปเข้างานเลี้ยงในช่วงเย็นนะครับ ห้องเลี้ยงอยู่ข้างหลังนั้น แต่เสียงดังมากนะครับ ก็เลยเดินออกมานิดนึง แต่ก็มีแพที่อยู่ฝั่งนู้นฝั่งไหนนั่นแหละนะก็จัดงานเลี้ยงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นน่าจะเป็นแบบเป็นกรุ๊ปเล็ก ๆ นะครับ ก็คือเหมาแพเลย เป็นบ้าน2ชั้นนะครับตรงนั้น นะ ก็เดี๋ยวเราจะ ไปงานเลี้ยงตรงนั้นกันนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงเนาะเดี๋ยวก็รวนๆ โอ้โหนะสนุกสนานนะครับขอเสียงปรบมือให้กับบัตรที่3ครับ โอ้โหนะผ่านไป2ยกนะครับ มีแต่เพลงสนุกสนานมันกันทีเดียวนะครับ ไม่มีบัตรไหนยอมกันเลยนะครับ ทั้งบัตร1บัตร2บัตร3นะครับโอ้โห สนุกสนานมากครับแพนี่กระเพื่อมสั่นสะเทือนไปทั้งแพเลยนะครับ คือทั้ง3บัตรเนี่ยไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ
สนุกสนานอย่างนี้ต้องมอบรางวัล
นะ ฮะสนุกสนานมากรางวัลจะเริ่มทยอยออกนะ
เรามีสร้อยคอทองคำมาให้ลุ้นโชคแต่ตอนนี้ลุ้นเงินก่อนเอาเงินก่อน
ครับผม
เอาเงินก่อนเอามาเป็นบัตรเลย บัตรหนึ่งอ้าวบัตรหนึ่งครับ มอบใครเป็นประธานให้โชคครับส่งมาหนึ่งท่านมาให้โชคครับ
ครับผม
มาหยิบชื่อคนบัตรหนึ่งนะ แล้ว รางวัลนี้เป็นรางวัลเงินสดก่อนครับรอบนี้ส่งใครมาครับ หนึ่งชื่อครับ
โลโล
ออกมาแล้วครับ
ครับผม
โอ้ ท่านคิดว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายครับบัตรหนึ่งได้500 บาทเป็นที่ระลึกซื้อของที่ระลึกกลับบ้านผู้หญิงผู้ชายเนี่ย หญิงหรือชาย ชายหรือหญิง หญิงถูกต้อง อักษรขึ้นต้นวอแหวน ลงท้ายด้วยสลา ผู้โชคดีได้แก่ท่านที่ชื่อ วิภาดาถามภาคอยู่ไหมครับนับหนึ่ง
มาแล้วนะครับ
นับ สองโอ้ผู้โชคดีมาแล้วครับรับเงินซื้อของที่ระลึกกลับบ้านจากผอ.ประจวบประวัตินะครับผู้ประสานงานยอดเยี่ยมนะขอบคุณครับ ขอบคุณประธานบัตรหนึ่ง
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตื่นไปทำงานกันครับ
ตอนนี้นะครับเราตื่นเช้าแล้วก็ไปทานข้าวแล้วทีนี้ แล้วก็พาลูกค้านะครับนั่งเรือกลับฝั่งนะฮะ ตอนนี้ครับก็เราออกเดินทางจากที่พักนะครับมาแล้วแล้วก็มาแวะที่ศูนย์ของฝากนะครับร้านแก้ว กาญจนบุรีนะครับ ก็พาลูกค้ามาซื้อของ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่วัดป่าเลไลนะครับ ลูกค้าไปเข้าห้องน้ำนะแต่ว่า เราก็มาก่อน ก็ เราเข้ามาที่วัดป่าเลไลก่อนนะฮะ
ปัจจัยใส่ตู้199 บาทแล้วก็ยกผ้ามาเลยชู อธิษฐานก่อนนะครับ
เป็นหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะครับ
ขอพรบารมีหลวงพ่อโต
นี่นะครับก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับเกี่ยวกับ เรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับ ก็จะมียาวไปถึงนู่นเลย ตอนนี้เราก็ถึงมังกรสวรรค์นะครับเป็นจุดแลนด์มาร์คของสุพรรณบุรีนะ ก็เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปให้ลูกค้าแต่ที่เรียบร้อยก็ปล่อยให้ ถ่ายรูปนะครับไหว้ศาลหลักเมือง ทุกคนครับ ตอนนี้ก็มานั่งพักนะครับเพราะว่ามันร้อนมากนะครับที่เมื่อสักครู่นี้ไปถ่ายรูปให้ลูกค้านะครับที่มังกรสวรรค์ นะต้องบอกว่า อากาศสุดๆเลยครับวันนี้ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะพาลูกค้าไปที่อยุธยานะครับอุทยานประวัติศาสตร์ ครับเราก็จะไปตลาดน้ำอยุธยานะครับไม่รู้ว่าจะ ค่ำแค่ไหนก็เดี๋ยว เราไปเจอกันที่ต่อไปนะครับเพราะว่าที่นี่ร้อนมากต้องไปขึ้นรถแล้วไปละ ณตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงที่อุทยานประวัติศาสตร์นะครับพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับ ก็พาลูกค้าเดินไปแล้วเนาะกำลังว่าจะเข้าไปชมความสวยงามด้านในนะครับแต่ปรากฏว่า สถานที่ท่องเที่ยวนะครับตรงนี้อุทยานประวัติศาสตร์ตรงนี้ปิด 4:30 นนะครับซึ่งเรามาถึงเนี่ย 5:30 นนะครับ ก็ พลาดนะครับที่จะเข้าไปชมแบบใกล้ๆนะครับเราก็ได้อยู่ด้านนอกกัน ทั้ง3บัส ก็เป็นสถานที่สุดท้ายนะครับที่ จะพาลูกค้าแวะถ่ายรูปนะครับเที่ยว แล้วก็หลังจากนี้นะครับเราก็จะเดินทางกลับนะครับโดยที่พาลูกค้าไปแวะทานข้าวที่ ศูนย์ของฝากบ้านสวนนะครับ แล้วก็จะได้กลับบ้านกันนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าพลาดไปนะเรา ไป ใช้เวลาในช่วงเช้าเยอะนะครับเพราะว่า ต้องทำความสะอาดรถนะครับเกี่ยวกับ ความปลอดภัยด้านโควิดนะครับก็เลย ทำให้เลทในช่วงเช้านะครับแล้วก็มาถึงที่อุทยานประวัติศาสตร์ ช้าไปนิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้เข้าไปชมด้านในก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าครับ โอกาสหน้ามีเวลานะมีโอกาสเดี๋ยวจะ กลับมาใหม่นะครับมาเที่ยวมาชมความงามของอุทยานประวัติศาสตร์ นะครับอยุธยาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ทริปนี้เราก็คงจะ ทิ้งท้ายกันที่ตรงนี้เลยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวสุดท้าย เนาะเพราะว่าต่อไปคงไปเช็คบ้านสวนแล้วก็คงกลับบ้านเรานะครับก็ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับว่าทริปต่อไปไปไหนหรือกิจกรรมในการออกทัวร์มีอะไรบ้างนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า ฝากไว้ด้วยครับฝากติดตามหน่อยนะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับแต่ก็นานๆลงคลิปทีฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย